สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่รายการ History World โลกประวัติศาสตร์พวกเรากันอีกแล้วนะครับผมวันนี้เนี่ยนะครับผมมีเรื่องราวเกี่ยวกับเรือบรรทุกเครื่องบินมาฝากทุกท่านกันนะครับซึ่งได้มีลูกเพจคนหนึงเนี่ยถามผมมาว่าพี่เจษถ้าเกิดสมมุตินะว่ามันเกิดสงครามโลกครั้งที่3ขึ้นมาจริงๆเนี่ยอาวุธชิ้นหนึ่งที่เรียกได้ว่าสำคัญที่สุดในกองทัพของพวกมหาอำนาจเนี่ยมันคือเรือบรรทุกเครื่องบินใช่ไหมแบบนี้เนี่ยเรือบรรทุกเครื่องบินเนี่ยก็น่าจะกลายเป็นเป้าโจมตีอันดับต้นๆเลยซึ่งน้องเขาก็ถามมาว่าอย่างนี้เนี่ยถ้าเกิดเรือบรรทุกเครื่องบินเนี่ยโดนโจมตีด้วยขีปนาวุธนิวเคลียร์ขึ้นมาจะรอดไหมนะครับก็น่าสนใจนะเพราะว่าเราเนี่ยก็รู้ว่าไอเรือบรรทุกเครื่องบินเนี่ยนะครับเป็นอุปกรณ์ที่ไว้ใช้นะครับในเชิงของการรบแบบรุกรานซึ่งถ้ามันเกิดสงครามโลกครั้งที่3ขึ้นมาจริงๆเนี่ยถ้าเกิดตัดเรื่องการยิงขีปนาวุธในเชิง strategic ใส่กันก็คือยิงใส่ประเทศเนี่ยไม่เกิดขึ้นแต่การใช้นิวเคลียร์ในเชิงของ tactical ในเชิงของการรบเนี่ยนะครับมันยังสามารถใช้ได้อยู่ก็คือเอาไว้ใช้ยิงใส่ฐานทหารยิงใส่ฐานทัพเรือฐานทัพอากาศหรือแม้กระทั่งเรือบรรทุกเครื่องบินเนี่ยเรือบรรทุกเครื่องบินจะสามารถรับแรงโจมตีของนิวเคลียร์ได้ไหมนะครับซึ่งต้องบอกเลยว่าเราเนี่ยก็ได้ไปหาคำตอบกันมาแล้วก็ได้ข้อมูลมาว่าจริงๆแล้วสหรัฐอเมริกาเนี่ยก็เคยมีการทดสอบแบบนี้เช่นเดียวกันนะครับผมว่าเรือบรรทุกเครื่องบินเนี่ยหากโดนโจมตีด้วยนิวเคลียร์เนี่ยจะยังสามารถอยู่รอดได้ไหมซึ่งในวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาหาคำตอบไปพร้อมๆกันนะครับแต่ว่านะครับผมเราจะขอยกตัวอย่างเพียงแค่เรือบรรทุกเครื่องบินของสหรัฐอเมริกาเท่านั้นเพราะว่าเป็นข้อมูลแหล่งเดียวที่เราหามาได้นะครับซึ่งก่อนที่เราจะไปรู้คำตอบว่ามันกันได้ไหมเนี่ยเราต้องมาดูก่อนนะครับผมว่าปัจจัยในการป้องกันขีปนาวุธนิวเคลียร์ของเรือบรรทุกเครื่องบินเนี่ยมีอะไรบ้างอย่างแรกเลยนะครับผมก็คือบทบาทของเรือบรรทุกเครื่องบินมันเองเลยเรียกได้ว่าเรือบรรทุกเครื่องบินของสหรัฐอเมริกาเนี่ยถูกปล่อยไว้ปฏิบัติการทางทหารเนี่ยอย่างต่ำที่สุดเนี่ยนะครับคือ6ลำพร้อมกันทั่วโลกนะครับซึ่งไอ้6ลำนั้นเนี่ยมันอาจจะอยู่ตรงไหนของมหาสมุทรก็ได้นะครับผมซึ่งหลายคนก็จะถามต่อนะครับว่าอ้าวมันมีดาวเทียมไม่ใช่เหรอดาวเทียมก็สามารถมองเห็นกองเรือได้สิจริงอยู่นะครับที่เทคโนโลยีดาวเทียมเนี่ยสามารถถ่ายภาพนะครับพื้นผิวของโลกได้อย่าง 100% ในยุคปัจจุบันแต่การที่จะให้ตาม track นะครับผมกองเรือหนึ่งเนี่ยว่าแบบตอนนี้เนี่ย4 ทุ่มอยู่ตรงนี้อีก3ชั่วโมงมันจะไปทางไหนเพราะว่าดาวเทียมเองเนี่ยก็ต้องโคจรเหมือนกันนะครับมันจึงไม่ใช่เรื่องง่ายเลยที่จะตาม track อะไรสักอย่างหนึ่งแบบ real time 24 ชั่วโมงเนี่ยนะครับเป็นไปไม่ได้เลยไม่อย่างนั้นนะกองทัพสหรัฐเนี่ยคงไม่จำเป็นต้องใช้โดรน UAV ในการติดตามนะครับผมกลุ่มผู้ก่อการร้ายในแถบตะวันออกกลางหรอกใช่ไหมถ้าเกิดเขาสามารถใช้จานดาวเทียมส่องได้ตลอดเนี่ยก็จริงเนาะปัจจัยอย่างที่2เนี่ยนะครับมันคือเรื่องของอาวุธป้องกันของตัวเรือบรรทุกเครื่องบินเองอย่างที่ทุกคนรู้ว่าเรือบรรทุกเครื่องบินเนี่ยมีความสำคัญต่อกองทัพมากๆย่อมทำให้มันเนี่ยนะครับต้องมีการป้องกันที่แน่นหนาสุดๆโดยเฉพาะในเรื่องของยุทโธปกรณ์ต่างๆอย่างแรกเลยเนี่ยนะครับที่เรือบรรทุกเครื่องบินเนี่ยมีและล้ำสมัยมากที่สุดมันคือ ระบบเซ็นเซอร์ต่างๆที่สามารถตรวจจับวัตถุที่อยู่ในอากาศอยู่ในทะเลนะครับในระยะทางหลายสิบหลายร้อยไมล์ก่อนที่มันเนี่ยนะครับจะเข้ามาถึงตัวเรือบรรทุกเครื่องบินเองซะอีกซึ่งพอเซ็นเซอร์นะครับพวกเรดาร์พวกโซน่าต่างๆเนี่ยตรวจจับเจอปุ๊บเนี่ยมาตรการการป้องกันการโจมตีเหล่านั้นเนี่ยก็จะถูกนำมาใช้นะครับผมไม่ว่าจะเป็นการยิงจรวดนำวิถีสกัดกั้นต่างๆหรือแม้กระทั่งนะครับผมการใช้ระบบ CIWS หรือว่า Close In Weapon System ที่มีไว้นะครับผมสกัดกั้นอากาศยานหรือจรวดนำวิถีต่างๆที่ถูกยิงเข้ามาในระยะประชิดสรุปได้ว่านะครับผมการใช้อากาศยานหรือว่าขีปนาวุธจรวดนำวิถีต่างๆในการโจมตีเรือบรรทุกเครื่องบินเนี่ยเป็นเรื่องที่แทบจะเป็นไปไม่ได้เลยนะครับเพราะว่าการป้องกันของมันเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นการป้องกันแบบ3มิติที่สามารถนะครับสกัดกั้นการโจมตีได้ในระยะไกลก่อนที่มันจะถึงตัวเป้าหมายเสียอีกนะครับซึ่งนั่นเนี่ยก็รวมไปถึงนะครับขีปนาวุธนิวเคลียร์ ICBM ต่างๆด้วยแล้วก็มาถึงปัจจัยข้อที่3นะครับสมมุติว่าไอ้ระบบป้องกันพวกนั้นเนี่ยนะครับมันเกิดชำรุดใช้ไม่ได้ขึ้นมาแล้วหลีกเลี่ยงการโจมตีของนิวเคลียร์ไม่ได้จริงๆเนี่ยเรือบรรทุกเครื่องบินเนี่ยนะครับจะอึดพอสำหรับการโจมตีของนิวเคลียร์ได้ไหมคำตอบก็คือนะครับทั้งได้และไม่ได้นั่นเองนะครับทำไมถึงได้และไม่ได้ทั้งคู่มันขึ้นอยู่กับนะครับว่าเจ้าหัวรบนิวเคลียร์เนี่ยมันไปตกตรงไหนในปี 1946 เนี่ยนะครับได้เคยมีการทดสอบความรุนแรงของอาวุธปรมาณูที่มีชื่อว่าการทดสอบบิกินี่อะโทนะครับซึ่งในการทดสอบนั้นเนี่ยนะครับสหรัฐอเมริกาได้นำเรือบรรทุกเครื่องบินที่ปลดประจำการแล้วเนี่ยไปใช้เป็นเป้าการโจมตีนิวเคลียร์นะครับผมซึ่งพอจุดระเบิดนิวเคลียร์เนี่ยนะครับเจ้าเรือลำนั้นเนี่ยมันอยู่ห่างจุด ground zero หรือว่าจุดที่ระเบิดลงเนี่ยประมาณนะครับผมครึ่งกิโลเมตรผลปรากฏว่าเจ้าเรือลำนั้นเนี่ยนะครับมันยังสามารถลอยอยู่ได้ไม่ได้จมแต่อย่างใดซึ่งนั่นเนี่ยเป็นการทดสอบยุคประมาณสงครามโลกนะในปัจจุบันเนี่ยนะครับแน่นอนว่าอาวุธปรมาณูเนี่ยมีความร้ายแรงขึ้นหลายร้อยเท่าเลยแต่เทคโนโลยีเรือบรรทุกเครื่องบินของสหรัฐอเมริกาเนี่ยมันก็ไม่ได้หยุดอยู่กับที่นะครับผมมันก็มีความทันสมัยขึ้นมีความแข็งแกร่งขึ้นและสามารถนะครับรองรับการโจมตีที่ไม่ได้เป็นการโจมตีแบบตรงๆของขีปนาวุธนิวเคลียร์ได้นะครับผม supercarrier ของสหรัฐอเมริกาเนี่ยเรียกได้ว่ายังเป็นอันดับหนึ่งของโลกอยู่และก็น่าจะเป็นอันดับหนึ่งต่อไปอีกนานด้วยนะครับโดยรวม3ปัจจัยแล้วเนี่ยนะครับมันทำให้การโจมตีด้วยขีปนาวุธนิวเคลียร์ต่อเรือบรรทุกเครื่องบินเนี่ยนะครับแทบจะเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้เลยถ้าจะเอาไว้ถึงจมไปเลยเนี่ยนะแต่ทำให้เสียหายเนี่ยก็อาจจะเป็นไปได้นะครับก็หวังว่าน้องที่ถามผมมาและหลายคนที่อาจจะสงสัยเนี่ยก็จะได้คำตอบกันไปและหวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อทุกคนนะครับวันนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้หากข้อมูลผิดพลาดประการใดผมต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยจริงๆนะครับไปแล้วครับผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับ